รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และเมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ป เครื่องปรับอากาศแคเรีย ลัทธิคอมมิวนิสต์ถือเป็นภัยคุกคามต่อโลกเสรี รัสเซียและจีนแดงเป็นชาติผู้นำแห่งลัทธิ ในราวปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ประเทศแถบอินโดจีนได้ถูกลัทธิคอมมิวนิสต์เข้าครอบงำ ประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
รีบไปเถอะซ้อน ไป
เป็นไงบ้างแดง อร่อยไหม กินเยอะๆนะลูก
นี่มึงไปเอาไอ้ข้าวของกินพวกเนี้ยมาจากไหนวะ
สมภาร กำลังจะไปหาทีเดียวสมภาร
ไอ้แกวน กูกำลังไปหามึงเหมือนกัน เอามึงจะว่ายังไง ไอ้ซ้อนมันมาเล่าให้กูฟังหมดแล้ว ว่ามึงใช้ให้ถมไปเล่นรังแกมันเมื่อคืน
จ้ะเล่นรังแกเหรอ ใครเล่นรังแกใครกันแน่ พวกเราอยู่ของเรากันดีๆ จนสมภารเข้ามายุ่งนี่แหละ
กูเนี่ยแหละยุ่ง กูเนี่ยแหละหรือเล่นรังแก กำนันแกเอาของมาทิ้งไว้ที่วัด ขอแรงให้กูดูแลแจกชาวบ้านที่อดอยาก กูก็แจกไปเท่านั้น ถ้ากำนันขอแรงกูเพียงเท่านี้ กูไม่ทำให้แก กูก็ไม่ใช่คนเลยไอ้ควัน
เฮ้ย ใครเขาก็รู้กันหรอกนะสมภารกลาง อย่ามาใช้เล่ห์กระเทให้มันมากนักเลย ใครเขาก็รู้ว่าสมภารเนี่ยชอบฉวยโอกาสในยามที่คนเขาลำบาก ทำเป็นใจดีแจกของให้คนเขานับถือกันต่อไป พอข้าวปลามันดี คนเขาก็จะได้กลับไปทำบุญกันมากๆไง
มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้แกว่น คืนมึงพูดแบบนี้คำเดียวพ่อตีคอหักตกน้ำตกท่าใช่มึง เออ มึงไม่ต้องเถียงกูเลย มึงเนี่ยเจ้าเล่ห์เจ้ากล ถุย อุดมคติอุดมการ มึงเที่ยวคุยโว้มึงนั้นเก่งกล้าจะช่วยคนยากคนจน แต่พอเขาอดข้าวกันทั้งบาง มึงก็ช่วยใครเขาไม่ได้ ดีแต่ประชุมพวกพ้องด่าคนอื่น ถ้าใครเขาหยิบยื่นมาช่วย มึงก็ขัดขวางห้ามปราม ถ้าพวกของมึงมารับของ มึงก็หาว่าคนนั้นมันทรยศ มึงนั่นแหละทรยศ มึงเป็นคนคอยขัดคอไม่ให้ข้าวตกถึงปากถึงท้องใคร จนฉันเด็กหัวเท่ากำปั้น มึงก็ยังอุตส่าห์ส่งลูกน้องให้ไปแย่งข้าวแย่งน้ำออกจากปากของมัน ให้มันอดให้มันหิวทั้งคืน ไอ้แดงมันรู้อะไรกับมัน อย่าว่าแต่ไอ้แดงเลย ขนาดกูกูยังไม่รู้ว่ามึงต้องการอะไรของมึง ไอ้แดงมันรู้แต่ว่าท้องมันหิว เมื่อท้องมันหิวมันก็อยากกินข้าว แล้วก็มีคนจันไหล ดึงชามข้าวไปขว้างทิ้ง เท่านี้ยังไม่พอนะ ไอ้สัตว์เดรัจฉานตัวนั้น มันยังชกปากพ่อให้มันดูสีอีก ไอ้แกวน มึงเอาส้นตีนของมึงคิดดูให้ดีๆนะ มึงก็มีลูก ธรรมดาลูกมันก็นับถือพ่อเห็นว่าดีกว่าใครๆทั้งนั้น และถ้าเกิดมีใครขึ้นไปชกปากพ่อมันถึงบนเรือน แล้วพ่อมันสู้ไม่ได้ เด็กคนนี้ยังไง
แต่ว่า แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนะ
เออ มึงไม่ได้ทำอะไร แต่มึงเนี่ยตัวการ มึงเสี่ยมสอนให้ไอ้โถมไปข่มเหงคน ถ้ากูขึ้นไปชกปากมึงถึงบนเรือน ให้ลูกมึงดูมึงจะเอาไหม ถ้ามึงจะเอาบอกกูเดี๋ยวนี้ไปกับกูเดี๋ยวนี้ได้เลย ถ้าพ่อไม่ชกปากมึงจริง มึงค่อยมาหาว่าสมภารกล้ามันไม่จริง
สมภารก็โมโหโทโสเสียใหญ่นะ เอา ปล่อยมันออกมาให้หมดเถอะ อย่าพกมันไว้โมโหอ่ะ เดี๋ยวอกมันจะแตกตายเสียเปล่าๆ
เออสิวะ กูจะปล่อยหมดเขานี่แหละ ไอชิบหาย แล้วกูจะกลับวันยังไง
เอาเอา สมภารสมภาร ไป ไปขึ้นเรือฉันดีกว่า ให้นั่งหัวเรือเลย เดี๋ยวฉันจะพายไปส่งที่วัดเอง นะ นะแล้วเดี๋ยวเรือสมภารเนี่ย เดี๋ยวให้เด็กมันถือพายมาพายเอากลับไปวัดให้ก็ได้ มาสิมา เอามาสิ เอา เร็วๆดิ เออ
แกวน เอ็งขึ้นไปกับข้าเดี๋ยว
อะไร จะชวนไปไหน
มาเหอะนะเร็ว
อ่าปล่อยปล่อย เดี๋ยวจะเดินเอง อะไรของสมภารฮะ สมภารนี่แปลกนะ
เออมาเหอะนะ
อ่าปล่อยปล่อยไปเอง
แกว่น ไอ้เพื่อนยาก ถ้าเองเห็นกับข้า เอาห่อของนี้ไปให้ซ้อนที่เถอะวะ
เอาเถอะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปให้ไอ้ซ้อนมันเอง นี่เห็นแก่สมภารหรอกนะ
เดี๋ยวก่อนแกว่น ถ้าแกว่นให้ซ้อนได้ ทำไมไม่รับไปแจกพวกพ้องเสียให้หมด ฉันรู้ใจแกว่นดีกว่าใครๆทั้งนั้นนะ แกว่นจะทำอะไรก็ทำไปเถิด ฉันไม่เกี่ยว แต่อย่าเอาความหิวของคนมาล้อเล่นหน่อยเลย ฉันขอเสียทีเถิด
เอาเถอะเอาเถอะ ไหนไหนสมภารก็ขอด้วยปากทั้งที เดี๋ยวฉันจะให้ไอ้ถมเนี่ยมันแจวเรือมารับของไปแจกให้ทั่วกันแล้วกัน
สมภารอย่านึกนะ ว่าพวกเราแพ้ ไอ้ข้าวของที่ขนมาเนี่ย มันก็เกิดมาจากเลือดเนื้อหยาดเหงื่อของพวกเราทั้งนั้น โอ้ย โอ้ยโหสมภาร โอ้ยไม่วันนี้กูเคาะไม่ดีเลยวะ
ทำไมไว้ถม
ก็จะอะไรเสียอีกอะสมภาร ก็เมื่อเช้าฉันเอาเรื่องไอ้ซ้อนไปเล่าให้พี่แกว่นเขาฟัง เขาก็เตะก้นฉันลงเรือมาทีนึงแล้ว มาตอนนี้ ก็โดนสมภารเตะเข้าให้อีกที โหโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอย่างนี้ฉันก็แย่นะสิสมภาร
เหนื่อยไหมลูก น้ำลูก ถม คุยกับแม่สักเดี๋ยวก่อน แม่ไม่อยากรบเร้าเองนะแต่อยากให้เองบวชสักทีเถิดนานไปอ่ะมันจะไม่ดี
โถแม่ ฉันเนี่ยบอกแม่กี่ครั้งแล้ว ยังจะงมงายอยู่นั่นไอ้ที่ฉันหายเจ็บหายไข้เนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับการบนบานศาลกล่าวฮะแม่
เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอ่ะ เองไม่รู้อะไรหรอก
อืม
เมื่อเล็กๆอ่ะเองชักตาตั้งอยู่บนตักข้าจะตายไม่ตายแหละกินอะไรเข้าไปก็อ้วกออกหมด ไม่รู้จะรักษายังไงพ่อเองก็ตายไปคนหนึ่งแล้วเหลือเองกับข้าเท่านั้น ถ้าเองเป็นอะไรไป แล้วแม่จะอยู่ยังไง ข้าไม่รู้จะทำยังไง ต้องอุ้มเองไปบนกับหลวงพ่อในโบสถ์ทั้งน้ำตาขอให้เองหาย ขออย่าให้เป็นอะไร ถ้าเองโตขึ้นจะให้เองบวชถวายให้ท่าน ไม่ถึงสามวัน เองก็วิ่งเล่นได้แล้ว แล้วอย่างเงี้ยเองจะว่ายังไง
โถแม่ ก็ถ้าแม่เชื่อนะแม่ก็ไปบวชถวายท่านซะเองสิฉันไม่ได้เชื่อด้วยกับแม่นี่โอ้
เฮ้ย ไอ้ทอม ถอย ไอ้ลูกคนนี้ พูดดีก็แล้วพูดร้ายก็แล้ว มันจะเอายังไงของมันวะไอ้ลูกคนนี้
สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ กาแฟมารองดี
ทางอำเภอ จะเอาสิ่งของไปแจกหมู่บ้านที่เดือดร้อน กำนันเจิม แกก็เป่าประกาศไปทั่ว ให้ไปรับของแจกกันที่วัดไผ่แดง ผมเลยแอบไปย่องไปดู